สวัสดีครับน้องๆโอเค แฟนครับ ทำอะไรอยู่อ่ะ หืม ทำอะไรอยู่ หืม พี่ถามทำอะไรอยู่ เคยโดนไหม
ไปไกลๆส้นตีนซะไปไปไป
ยังไม่ค่อยอยากจะทำมันนะครับ จริงเลย วันนี้เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อพักจุดหลายครั้ง การแกล้งมันเอาไปแช็กมาไม่จ่ายตังค์ หรือที่มันจะทำ แค่นี้ก่อนพอพอพอไม่กล้าเยอะเดี๋ยวมันตีเอา เจ็บ บ๊ายบายครับทุกคนฝากกด subscribe กดติดตามข้างล่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ